สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านเจ้เต้นรถนะครับซึ่งจะมารายงานว่าหวยเพิ่นตัวไหนครับ หลังจากเสนอหวยไปแล้วนะครับ นะครับ ก็ตามผมมาครับ ซึ่งจะได้สัมภาษณ์ นะครับ ว่าทิศทางหวยจะเป็นยังไงครับ ตัวเดิมจะเปลี่ยนหรือไม่นะครับ ติดตามผมมาครับ ครับ ติดตามไปครับ ติดตามไปนะครับ
สวัสดีครับเจครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ับ
ะ สวัสดีทั้งสองช่องมงคลโชคแล้วก็บุญพระโชค
ครับ ครับ
และก็ท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ครับผม ครับผม มื้อนี้เฮากลับมา อยากมามันจ่อมื้อแล้วเด้มื้อนี้มันวันที่15เนาะ
ครับ
15
15มื้อก็หวยออกแล้วมื้อนี้ก็เลยสิมาถามความชัดเจนในด้านตัวเลขของเจแล้วก็
จ้ะ
ถามความฝันนี่ล่ะว่าฝันดีบ่ตั้งแต่หลายมื้อต่อมาตั้งแต่มื้อได้เฮาได้เลขธูปมานี่ฝันว่าจังไดแน่นะรบกวนได้เด้อเจเด้อ
แต่มือบวงสรวงมานี่เนาะมันหลายฝันดิแต่ว่าบ่แม่นฝันเป็นเลข ฝันอันที่แรกกับฝันว่า ได้ล่ำได้ล่ำสันน่ะใส่สุดสดางามล่ำล่ำสวยล่ำบัดนี้สร้างกับมาฝันคืนเดียวกันว่าตุ๊กตาอยู่ศาลสองศาลกันล่ำแต่ว่าตุ๊กตาหน้าแข็งทื่อแต่ก็ลำ
อืมครับครับครับ อืม
ข่อยก็ไปเจอกันกับสร้างข่อยก็ได้ฝันว่าข่อยได้ล่ำมันมึงคืนว่าซั่น
โอ้สร้างน่ะ
จ้า
สร้างกับฝันว่าได้ล่ำ
บ่แล้วฝันเห็นตุ๊กตาอยู่ศาลล่ำ
ล่ำโอ
จ้าข่อยก็
้
อืม
ล่ำข่อยก็ฝันว่าข่อยได้ล่ำ
เออ
ครับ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 
เออครับครับ
บัดนี้แฟนก็ฝันว่าหมู่สร้างมาอ้อมเฮียนอยู่แต่ว่ามาเล่นมาหยอก
อื
ฝูงหนึ่งสิโศกดีเนาะสร้างมาเฮียนสิโศก
ม สร้างมาเฮียนโชค
แล้วก็ย่านสร้างบัดนี้แล้วก็เอาปืนแก๊ปไล่ยิงสร้าง
ครับผม
บัดนี้คืนหนึ่งอันสร้างกับฝันว่าพญานาคองค์สีเขียวกับองค์สีขาวหางอยู่ศาลนอนคู่กันหัวมาไกลอยู่พี่ อยู่แค่ กงกระลอกกระแตพี่
โอ้อยู่เที่ยวเที่ยวกงกระลอกเว้ย
จ้านอนจ้านอนอยู่ในบ้านฉันนี่แหละ ชวนเราไปเที่ยวงานบุญว่าซั่นสิพาไปเที่ยวงานบุญพญานาคมีบุญอยู่บ่แล้วว่ามีงานบุญคือเฮานี่แหล้วซั่นเนาะชวนไปเที่ยวว่าซั่นแต่ว่าฝันดีอยู่
ครับ
ฝันดีอยู่ดอก เป็นตาเลขเขาคือบ่เขาก็บ่จักดิ
เนาะ
มาคืนหนึ่งตู้นี้ก็ฝันเนี่ยหมู่บ้านบ่แม่นมื้อคืนนี่หมู่คืนว่านนี่
ครับ
เรานอนอยู่ฉันสิลุกไปเข้าห้องน้ำตี 3เรานอนหันหลังเราลุงตะกางเกงเสียบ่นุ่งเราฮ้อนเราหลดหันแข้งจังซี่โกนตูดตูดอยู่ฉันก็สิลุกเข้าห้องน้ำท่านได้เปิดไฟกำลังลุกออกเอาผ้าห่มออกจากตัวนั่งแล้ว ตัวนี้ก็89ว่าซั่นเด้
เจ้เอา
ฮะ
คือเป็นจังซั่นเพิ่นเว้า
เราเว้า 89ว่าซั่น
บ่ มันเสียงโกนเล่าบ่เจ้
เออเว้าออกมาเอง
บ่เว้าเป็นเลขเลย
โอ
เว้าเป็นเลขเลย
ชัดเจน 89จะฮีดนี่
้ย
อ๋อครับ
บ่
เขาได้ยินเต็มหูเลย
อ๋
ปาดโธ
บัดนี้
่
อสวยแต่เอ้า
มาสุกเบิ่งแล้วก็นอนเซยอยู่หลับเซยอยู่ว่าแม่นเรา
เด้ มันจะเพ้อ
เว้าลิ้น หลุดหลับ
นึกว่าจะเพ้อ
ละเมอ
วันปู่มาพาบอก
ละเมอละเมอ
บ่รู้
บ่ล่ะเหรอ
แม่
89แล้วว่าซั่น
อ้าวเอาละเด้บาทตัวนี้เออเออเออ
<laughs> นี่แล้วก็ให้เน้นนี่แล้ว
เออ
เออเขาท่าเขาท่าแล้วว่าตัว้นี้
โอ บัดนี้ฉันกับฝันมือหนึงเด้อมันหลายฝันแต่ว่าสิแม่นบ่แม่นบ่รู้แต่
ครับ ครับครับครับ
ครับ
ก็จะพากันเสียหลาย
ว่าเพิ่นความฝันเนาะ
อืม
ฝันว่ารถพ่อวิวน่ะ หายสอง งวดนั้นฝันว่าหายบ่ได้ขึ้นมื้อคืนนี่ฝันว่าเล่าผ้าขับขึ้นภูเขาไปฮอดยอดดอยเลย
ครับ
เจ้าอย่าขับเร็วเด้อข่อยย้านมันสิตกเขาว่าซั่นแฮงขับขึ้นไปสูงๆพุ่นน่ะ
อืม
ครับ
ทะเบียนมันนี่เดี๋ยวก็4132ก็ตัดให้4132ให้กลับเอาบนล่าง
โอ้ ครับโอ้
ครับ
บัดนี้มือถือกับฝันสองคืนติดมื้อหนึ่งฝันว่ามันจอดำโทรบ่ได้มื้อ
ครับครับ
อืม
คืนมาฝันอีกว่าโทรศัพท์กูคือตายดีๆที่ได้ซื้อไม่โทรบ่ได้
ครับ อืม
อืม
531 ก็เลยตัดให้3531ให้กลับเอาบนล่าง
ครับ เออครับครับ
5335 3113กลับเอา
ครับผม มันก็มาตรงกับเลขทะเบียนรถโฟร์วิวตัวนี้หายตัวนี้
กะพ่อวิว 4132อันมือถือ531
ครับ ครับผมมันเป็นเลขเดียวกันนี่นะ
ฝันสองคืนติดอันนี้ก็ฝันสองมือติดพ่อวิวมือคืนฝันอีกมือนั่นฝันว่าเสียมือคืนฝันว่าเล่า
ครับ
เอาครับครับครับ
ผ้าขับไปเสียอีก
ครับ
บ่เสียแต่ว่าขับขึ้นเขาภูเขาสูงๆเลย บัดนี้เลขธูปเฮากะ568
อืม
ครับ
กะหันหัวขึ้นเป็น598นำ
อ่า
6886 9889 ก็อย่าลืมอย่าลืมมีเลขไอ้ไข่ขอมือวันพระให้ตัดเอา
ครับครับครับ ครับ ครับ
ครับ
73 9779อหยัง3993ก็ว่าไปเลขธูปไอ้ไข่น่ะ
อื ม
ฉันขอหลายอย่างเด้สิสับสนว่าเลขคือหลายโตแท้
อืม
ครับก็จังที่หลายเจกอธิบายให้แล้ว
มักตัวใดก็เอา
อธิบายแล้วครับอธิบายด้วยครับ
8998 มาแต่ไสเนาะเนี่ย
กันนี่เดชแล้วนอนละเมอ
เพิ่นฝัน
เออก็จังว่า
ก็เลขธูปหันหัวขึ้น
นอนละเมอ ครับ
เลขธูปหันหัวขึ้น
อ
อืมอืม
ใช่ไหมื
ม
เนี่ยหันหัวขึ้น
เป็น568ทหารหัวขึ้นก็เป็น 98 บ่ล่ะ
598 เออ 598 ด้วย
598 ครับครับ
แล้วละเมอตืมก็เลยเสียให้เน้น8998แล้วละเมอว่า89แล้วว่าจังสี่
อ๋อ อืม
โอ้ครับครับ
กับ
อืม
ครับครับ
บนล่างนำมันตัว
ครับ
อันซุ่มล่างแม่นฝันของฉันดอก
ดีครับ
อันฝันของเจเนาะ
ฝันว่ารถเสียฝันว่ามือถือตายนะอันละสองคืนติดพุ่นน่ะ
ก็ อืม ครับ แล้ว3553มาจังไดนี่เจ
531มือถือนี่
โอ้ 531
โอ้นี่เด้
ตัดให้แหม
ครับ
มือถือเลย
ครับผม
โอ้
โทรศัพท์ตายสองคืนแหม
ถึงเลขสองตัวนำ
โอ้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 
531มือถือน่ะ
เอาสามตัวพร้อมสองตัวนำ
531มันก็มาตรงกับโฟร์วิวตัวสั่นน่ะ
เออกะนั่นแล้ว
อ่า
531มาตรงกับโฟร์วิวมาตรงกันกับนั่นตัวนี้
นะครับ
4132เลยทะเบียนรถพ่อ
อ่า
โอ
วิวฝั
ครับ
้
น
มันตรงกันเนาะ นี่แหละครับพ่อพี่น้องครับกับตัวเลขสำหรับเจนะครับ
ก็สิว่ามื้ออื่นสิฝันได้ตัวใหม่อีกที่บาทนี่สิว่า
เด้ <laughs> ครับครับ
โอ้ว่าเพื่อนฝันมันกับฝันอยู่เรื่อยเนาะแต่ว่ามื้ออื่นนี่สิย้
ย่ำมือคือมื้ออื่
ย้ำอีกครับ
ำ
นเช้า
เอาเน้นอีกครับ
เช้าสุดท้ายนี่ว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่
จ้า สิยกป้ายตัวเดียวมื้ออื่นเช้าแต่ว่า
ตัวเดียวเลย
โอ้
ซุมนี้ก็ให้ซื้อเอากัน
เน้น
ให้
ทุนไว้
ๆโอ้
ซื้อกันก่อนครับ
มื้ออื่นสิยกป้ายตัวเดียวบ่ให้สับสน
โอ้ครับ
ครับผม
ยกป้ายตัวเดียวเลยมื้ออื่นบ่ให้
ครับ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 
เน้นๆให้เลยแม่นบ่
สับสนเออ
เน้นให้เลย
คันฝันมื้อแลงว่า
โอ
ครับ
คัน
ถ้าแม่นๆ
้
บ่ฝันก็ยกตัวเก่านี่แหล้ว
เนาะ
อันว่าฝันกันยกตัวเก่านี่ให้เบิ่งติ
ครับ
แต่ว่าคันบ่ถืกอย่าว่ากันเด้อจ้าแนวทาง
ครับ
คันงวดนี้เลขว่าเขาพวกเจ้าบ่ต้องมาหาข่อยเด้อ
โอ้
ข่อย
เด้
ย
สิอักเอาผู้เดียว
โอ้
อ่า
คันเลขข่อยบ่เขาบ่ต้องมาให้ข่อยเห็นหน้า
ครับโอ้
เข้าใจบ่เออ
ครับคืออยู่แท้คืออยู่คืออยู่
อือฮึ
บ่ต้องมาเห็นหน้าเลขว่าเขางวดนี้ยังว่า
ครับ เอาบัดนี้เฮาเว้า
ครับ
เอาเว้า
เรียงเลขกันไหมเนาะ
เอาเว้าเรื่องเลข
เอา
อืม
เลขธูปเนาะเอาเว้าเรียงทีละเลขบัดนี้
จ้า เลขธูปบวงสรวง568
568หรืออาจจะเป็น598 ก็ได้เพราะว่ามาตรงกันกับเลขเฮียละเมอ
98 ละเมอว่า98 89ละเมอว่า 89ว่าซั่น
ละเมอว่า 9889 แล้วว่า89ของ 98
เก้า
89
แปดเก้า
89โอ
89แต่ว่าเฮากลับพร้อมบนล่างมัน
้ ครับ
ครับครับครับ
สิกะอัก
ครับ
89ก็เป็น86ได้เนาะ
86ก็ได้เด้อพี่น้องก็นี่เด้ 86 68ก็กลับเอานำขี้คร้านเขียนหลายมันสิหลาย
ครับผม ครับ ส่วนเลขเจ้าไข่นี่ขอมือใดครับนี่
พอวันที่วัน15ค่ำวันที่13
โอ
ตอนเช้า
้ 15ค่ำวันที่13ตอนเช้าเลขไอ้ไข่
จ้า มาตะวัดมาตะวัดมาจุดธูปงวดก่อนกับเขาเลขไอ้ไข่เจ้าเห็น387 ฉันเห็น382
อืม ครับ
เออ
เขาทั้ง
อืม
โอ
บนทั้งล่างเจ้าเว้า
้แมนแมน
ครับ
งวดเลย
แมนแมน
ครับครับครับ
นี่ไอ้ไข่
สอสอพระโชค
อย่าลืมนะ
เลขไอ้ไข่ก็ได้
ว่าเห็นเห็ด
ไอ้ไข่
739นะครับพ่อพี่น้องครับ
กันกับ 73 79 9 93 39 7 97 79ยังกระซับเอาในนี่
ครับครับครับ
ครับผมครับ
ล่ะมาแล้วแต่มัก
เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ
ครับ แล้วบัดนี้ก็มีเลขมือถือ
แต่แม่
<laughs> มันนั่งได้ออกเลข
จะมาจิ้มตาฉันบ่นี่กล้องหุ่น
บ่บ่บ่ บ่
มงคลโศกนี่
บ่มันพูนซองเลข
ส่วนเลขไอ้นี่เนาะเจเนาะ
จ้า
ส่วนเลขไอ้ มือถือเนาะฝันว่ามือถือหาย
ฝันว่าสองคืนติดบ่มันโทรออกโทรเข้าบ่ได้สองคืนติด
ตัวออกตัวเข้าบ่ได้
โอ้
ตัวนั้นก็ฝันแล้วเมื่อฝันอีกสองเที่ยสองลบนี่
ครับ
ครับผม
531กับ5335 3113นำ
ครับครับครับ
ครับ
พ่อวิวนี่ก็ฝันว่ามื้อหนึ่งฝันว่าหายบ่ได้คืนมื้อคืนฝันว่าเราพาขับขึ้นภูสูงยอดดอยเลย
โอ้
ขึ้นดอยเลยบ่ตก
ครับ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 
สันเหลียวลงมาสันละยานจะขับแล้วล่ะเราแฮงเหยียบร้อยพุ่นขึ้นภู
ครับ
<laughs>
เนี่ย
เพราะนั้นมันเป็นความบังเอิญที่มาตรงกันกับเลขมือถือเนาะ
4132 อืม อืม
ให้สังเกตดีๆครับพ่อพี่น้องครับเลข13ที่ตรงกันนะครับ
อืม อืม
ตัว13นี่ตรงกันมาก
13อยู่พ่อ
ครับ
อืม
วิว นั่นแหละ
ตรงกันแล้วก็มาเลขไอ้ฝันละเมอ กะเท่านี้เนาะ
89 89น่ะตรงเลขธูปอยู่แล้ว
89 ครับ
ครับ89มาตรงเลขธูป
หันหัวขึ้น5335ก็กลับให้มันหามันออกนะ
ครับผม 58 คือบ่เขียนให้แน่ล่ะเจ้
โอ้58ก็เขียนสูตรก้อนนี่ได้เขียนไว้แล้วงวดก่อนนี่ก็คือของมือ
ไปล่ะเอแล้วเด้อ
ครับครับครับโอ้นี่ของมื้อนี้ครับ
นี้ มือนี้มาตัดให้ ก็สรุปมาให้
โอ
ครับ
จังซี่นะ
้
เอาเด็ดเด็ด
มื้อนี้มาตัดมาสรุปแล้ว
ครับ เด็ดเด็ดแล้ว
มื้ออื่นสรุปอีก
มือยังคักว่านี่
<laughs> มื้ออื่นเช้าสรุป
มือตัว
มื้อเช้าสรุป
อีก
เดียว
อีกรอบนึง
จ้า
ตัวเดียวโคโลเลย
จ้ามื้ออื่นเช้าแต่ว่าซุมนี้ก็มักตัวใดก็ซื้อไว้หากันทุนกันทุน
ถ้าแม่น ครับ ครับผมครับผมโอ้
อย่าเสือลืมเลขธูปเด้อเลขธูปนี่กับเลขธูปนี่เด้อ
ครับ ครับ
ให้
อืม
25 คูณ 25ก็ได้หลายหมื่นแล้ว25
คืออยู่เนาะ
บาทคูณ25บาทก็ได้หลายหมื่นแล้วต้องไปเล่นหลายดอก
ครับ
หวังโลภหลายบ่ได้ซ้ำโลภอยากได้หลายๆบ่ตัดน่ะ <laughs> บ่ถือ
ครับ
อืม
เดี๋ยวฉันซื้อบ่ได้เด้อฉันบอก ซื่อๆ
ครับ
คันมีโชคก็มาซอยเจสร้างแม่สิแบ่งเงินไปวัดเจดีย์ศรีดงย่างนำแบ่งให้เจ้าของนำจังซี่นะ
อืมครับผม
ซอยอาจารย์วรชัยเพิ่นนำสร้างวัดบ้านฉันนี่ล่ะ
อืม
หม่องใดมีฉันก็สิไปสร้างซอยเพิ่นของฉัน
อืม
ได้ครับได้ได้
ครับ
ฉันขอตำปูมุจลินกับอันพระปางนาคปกประจำวันเกิดแล้วก็พระศิวลีเท่านั้นแหละกับ
ก็ ครับ
ครับผม
เฮ็ดตำหนักน้อยคือเฮียนปู่จำหั่นล่ะเฮ็ดทั้งหลังพุ่นล่ะ
ครับ
อืมครับเฮ็ดรถครับ
อืม
บ่พอคันเลขเข้าเด้นี่คันเลขบ่เข้าฉันก็สิค่อยเฮ็ดเอาดอกหาเฮ็ดเอาดอก
ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ก็เฮ็ดเอาครับ
มันสิเข้าอยู่เจ้
งวดหน้าว่ากันไหมแล้วห้วยเข้าแล้วเนาะ
เข้าบ่บูฉันก็บ่แน่ใจเด้ออย่าฟันเลยเด้อเพราะว่า
เก้างวด10งวดแล้วเนาะ
ฉันบ่ได้สนับสนุนให้ซื้อเลขเป็นแค่แนวทาง
ครับครับครับ ครับ แนวทางเด้อครับ
คันบ่ออกบ่เข้าหรือผู้ใดมาเบิ่งก็อย่ามาคอมเมนต์ว่าให้ฉันเด้อ
ครับ ครับ
ถ้าฉันรู้ว่าตัวใดออกฉันออกบอกไปเลยเอาผู้เดียวซ้ำ
<laughs> ครับโอ้
<laughs> มันบ่รู้เนาะ
ครับ
อืม
แล้วแต่ว่าปู่เพิ่นสิให้เฮาบ่เพิ่นสิลิโตนฉันบ่เพิ่นฉันสิมีบุญถึงบ่
ครับผม
บุญบ่ถึงก็คือเฮาบ่ได้
แต่ว่าลักษณะนี่ตามความฝันนี่ก็ถือว่าฝันดีเนาะเจ้เนาะฝันในลักษณะนี้เห็นพญานงพญานาคนี่ก็ถือว่าฝันดี
จ้า จ้า กับฝันว่าได้ล่ำแต่งสุดสดางามล่ำดีใจคักดีใจแน่ล่ำน่ะในฝันน่ะ
อื ม ครับ ก็ถือว่าเป็นฝันมงคลเนาะ
ไปปิดแก๊สเอ้ยฉันได้เศร้าเว้ามันบ่นี่สิบอกอันนึง
ครับ ครับ
สร้างเราฝันตรงกับฉัน
ฝันว่างไหนเนาะ
ฝันว่าเราไปไสบุแต่ว่าบ่แม่นอยู่เฮียนเรามีรูปพระเราก็จำบ่ได้ว่าพระอีหยังแต่ว่าเพิ่นเขียนไว้หน้ารูปพระนี่ว่า35ว่าซั่น
อื
35
เออ
สร้างฝันน่ะ
ม
เออแล้วมาบอกกับเจ๊
โอ้ครับครับ
โอ
เจ๊บ้อกเขาไปเลยนะ35เอ้ามันก็แต่งกับเลิกมือถือฉันสิฝันว่ามันหาย531 น่ะ
โอ
แล้ว
้
อืม
เจ๊บอกเขาไปเลยนะ
เล่ามาบ่มื้อนี่
มาแล้วบอกให้สัมภาษณ์ทำงานอยู่แล้วบอกให้ฉันเป็นผู้เว้าแต่ว่าเจ้าสิเว้าบ่ให้เจ๊พูดผมไม่พูดให้เจ๊บอก
โอ้ โอ้เว้าเลย อืม
เออ
FC ไปเลยนะ 35เขาจะได้มีโชคระวัง
ครับ เออ
มันตรงกับเลขเจ๊พอดี
อืม
ครับ
เลยนะว่าสั้น
อืมอืม
ครับครับครับ
มันฝันตรงกันคือฝันว่าได้ล่ำแล้วกับฝันว่านั่งล่ำอยู่ศาลล่ำข่อยกับฝันว่าข่อยได้ล่ำ
อืม โอ้
มักสิฝันตรงกันกับเรา
ครับ
เจ๊เขาเขียนให้ผม35บอก FC ไปเลยนะ35ตัวเดียวนะเจ๊ว่าซั่นเอ้านี่มันก็ตรงเลขมือถือข่อยตัวข่อยขึ้นไปตั้งหลายมือแล้วว่าซั่น
อืม อืม
ครับผม
มันนี่อันมือนี่ก็มาเขียนให้เนาะเลขมือถือเนาะ
ครับ
มันก็ตรงแล้วเนี่ยโอ้ฉันเขียนทางไหนเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเลขมือถือฉันขยายออกมาเนี่ยฝันว่ามันหาย
มันโต
เนี่ย
2 คืนติด531 3531